สวัสดีครับพบกับช่องกบวนกินยังไง ชาแนล นะครับวันนี้มาเบิ่งนะครับเนี่ยครับโอ้ยครับอุดมสมบูรณ์ขนาดนะครับบ้านโคกบ้านเฮาครับ นี่นะครับ ติดตรงนะครับเนี่ยครับตรงเดียว
ใส่ใส่
โอ้ติดไซนะครับ นี่ครับผมบ้านนากบวันนะครับอุดมสมบูรณ์ขนาดนะครับนะครับ เบิ่งความอุดมสมบูรณ์นะครับเนี่ยครับ เป็นปีแรกนะครับ ในรอบสิบปีครับที่เห็นอย่างสี่นะครับ ครับว่าเห็นยังไงนะครับเนี่ยครับ ในรอบสิบปีนะครับเนี่ยครับ โอ้ท่าขนาดครับ นะครับอุดมสมบูรณ์ขนาดนะครับเบื้องนะครับชมชมนุ่งกันนะครับนะครับ นะครับปลาสดสดปูสดสดเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าครับ นะครับ ปูสดนะครับเนี่ยครับเบื้องนุ่งกันนะครับโอ้ข้าขนาดครับสุดยอดเลยนะครับ นะครับ นะครับโอ้ยครับ นะครับเบิ่งกันเลยครับ ในรอบสิบปีสิบปีครับที่ได้เห็นทั้งสี่นะครับ พี่น้องครับ นะครับ นะครับ อ่าข้าขนาดครับ นะครับ นะครับ นะครับโอ้ยครับผมนะครับผมนะครับเพื่อนยังกินครับเพื่อนยังกินดีเนาะครับเนี่ยครับ ทำอะไรกินดีครับ เบิ่งนะครับ ติดไซส์นะครับไซส์นะครับเนี่ยครับหาบ้านโค้งมีแตะปลาไว้มีแตะอย่างนะครับ เขาสามารถมีปลามีอย่างเบิ่งนะครับ มีปูกินนะครับปลานะครับปลา เข็ง โอ้ยครับปลาตกปลาอยากผากนะครับ สุดยอดเลยนะครับ อ๋อครับเกิดโกวันเกิดมาจากบ้านโคกนี่นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับว่าพูดความจริงเลยนะครับ นะครับ
ที่อุดมสมบูรณ์ที่
โอ้ยเดี๋ยวความโมโซความอุดมสมบูรณ์ของบ้านโคกเขานะครับมีแต่โคกมีแต่ปลานะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอด
อะไรเป็นขอนนะ
เออ
ไปยังขอนนะ
สุดยอดเลยนะครับ โอ้ยครับครับเบิ่งนะครับมาสอนน้ำกันหลายคนน้ำเบิ่งน้ำกันหลายคนนะครับบ้านโคกเขาครับ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวครับโอ้ครับผมวันครับเฮ็ดหยังกินเนาะครับขอขอคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่าให้ผมวันเฮ็ดหยังกินครับ นะครับผมวันสอนหลายครับ นะครับ ซ้ำนี่นะครับสวัสดีครับ